บริษัทอาหารยอดคุณครบรอบ สี่สิบ ปีจัดสัมมนาครอบครัวอาหารยอดคุณ ภายใต้โครงการร้านคู่คิดมิตรยอดคุณ เพื่อเป็นการขอบคุณคู่ค้าพันธมิตร กลุ่มค้าปลีกและค้าส่งของอาหารยอดคุณทั่วประเทศที่ให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของอาหารยอดคุณ ไม่ว่าจะเป็นคอนเน่โปเต้ปาปิก้า และผลิตภัณฑ์อื่นๆในเครือมาโดยตลอดกว่า สี่สิบ ปี
เป็นงานที่ทางบริษัทอาหารยอดคุณของเราเนี่ยจัดขึ้นเพื่อที่จะพบปะร้านค้าต่างๆนะครับซึ่งเป็นงานที่เราจัดขึ้นมาในโอกาสที่ครบรอบบริษัท สี่สิบ ปีด้วย ซึ่งก็คงเป็นผู้บริโภคที่ให้การสนับสนุนบริษัทเรามาโดยตลอดนั้นบริษัทต้องขอขอบคุณทุกท่าน แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะให้การสนับสนุนผลิตภัณฑ์ของบริษัทต่อๆไปครับ
ภายในงานยังมีการแนะนำผู้บริหารรุ่นใหม่ที่จะมาร่วมพัฒนาอาหารยอดคุณต่อไป พร้อมโครงการพิเศษที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจค้าปลีกค้าส่งของประเทศไทย และผ่านวิกฤตไปด้วยกัน